เต
สวัสดีครับพี่น้อง
นะสัจเจนะสุวัติโหตุ
มื้อนี้มา เบิ่งบรรยากาศยามคืนครับประตูโขงวัดบ้านน้ำยืนครับพี่น้อง
ยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสักยามุนีสมา
นี่พี่น้อง มื้อนี้คืนนี้เป็น งานสมโภชครับพี่น้อง
นะเตนะธัมเมนะสมาติกิจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเต
นี่ พี่น้องเขากำลังไล่มา ถ่ายรูปอยู่ครับผม อยู่ด้านหน้า ประตูโขงวัดบ้านน้ำยืนครับ เนี่ยบรรยากาศครับ
นะสัจเจนะ
พ่อแม่พี่น้องเขาก็มาถ่ายรูปถ่าย
ติโห ตุ ยังพุทธเสโส
เป็นที่ระลึกครับพี่น้องเอ้ย ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก
ปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันต
อยู่ด้านหน้าประตูโขงนี่พี่น้อง อย่างสวยงามเลยพี่น้องเอ้ย
ยามาหุสมาธินาเต
นะ
นเวจ
พี่น้องเขาก็ลังไหลเข้ามาถ่ายรูป
ติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
ไว้เป็นที่ระลึก นั่น สวยงามเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ย
เยปุคลาอา
งามแม่ง
สตังปัสสะตาจัตตาริ
อันนี้ก็สมโภชเบิดคืนเลย นะครับไฟเบิ่งไกลๆ
นิยุคานิโหติเต
เนี่ย ประดับประดาไฟไว้
ทักขินายาสุขตาสสาวกาเอเต
นี่แหละพี่น้อง
สุทินนานิมหาปลานิอิทัมปิสังเฆ
หลาย
ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห
คนมาหลายพี่น้องเอ้ย มาถ่ายรูป
โหตุเยโสปโยตามนัสสาทานเหนะนิกามิโนโคตมสา
สวยงามแห่งโอ้ ย
สนัมหิเตปฏิปัตตา
อมตังวิคายราธามิตนา
เนี่ยน้องไม้ก็มาครับผมมาถ่ายรูปเก็บไว้
นิวายา
เป็นที่ระลึกคือกันครับผม
อันตริเก
บรรยากาศ
ตังธัมมังนามาสามสุวาติโหตุยานิตาโป
สวยงามเลยครับ ประดับประดาไฟใส่น้ำก็งามแล้วครับ
นิปุมานิวายานิวาอันตริเขตถาคตังเทวนโม
โพธิตังสังฆังนามาสา
สุวาติโห
สุวัติโห
ตุ กรณียมาตกุสเล
นะยันตังสันตังปะทังอภิสเมส
นะยันตังสัน
ใช่ล่ะ
โตจตุหุตาจตุวตา
เอามันเปิดไฟไอ้ยังลงข้างล่างนี่บ่นี่
อานา
มันหักลงข้างล่างบ่นี่
เลสันตุสโก
จตุปโร
จาปติ
น้องไม้ก็มาด้วย
มา
ค่ะ
ปัสสตาอนุป
เฮ้ยเขาเป็นสาวเขาอยากมา
วาเย
อาย
จา
เนี่ยพี่น้อง
เยจตุเล
เนี่ยไฟเขาเบิ่งใน
เยวิตุ
บรรยากาศด้านใน
ภูตาวา
สวยงามเลยครับ
ภเว
ว่าผู้สาวมาถ่ายเลย
สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรัง
นี่แหละพี่น้อง
เก
ตนา
ตอนนี้กำลังสวดอยู่
เยท
พระกำลังสวด
ตินังเกนจิพยาโรสนาปฏิฆสัญญานัญญามัญญาจ โลกเมตยมาตายตานิยัง
ก็มาหลาย
อายุกาเอกโพธมนุรัก
เฮ้ยอันนั้นก็มีเลย
ติตาภะ
ซอยดาวน่ะเด้
เตตุ
ซอยดาวไปทางคุณ
สัมภา
บ่ได้เงินมานำบ่ซอยดาว
ริมานังเม
ก็ซอยดาวอย่างนั้น
สัพพโลกาสมิงมา
มีซอยดาวนำพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเขากำลังไล่เข้ามา
โอตัง
หลาย
จะปิริยัง
โอ้คันมีงานคนก็สิหลายเนาะ คันมีแบบนี้นะ บ่ลำ
ตังติสังจรังนิสินโนวา โนวายาวตาสวิคตมิ
ติดไฟใส่นี่เบิดเลยนี่
ตังสติงอธิไสยพระม
สวดนำพี่น้อง
เมปริตาปฏิกมันตุโกตานิโตหังนะโมภะคะวะโตนะโมตัสสะนังสัมมาสัมพุทธานัง
วิปัสสิสนมาตุ
ตาตา
นะครับ
ปฏิอังเทวตาสนมาตุสัตยโมตา
สุเรมะโตโยอิมังธัมมมเท
เสติสัพพทุกขาปโนทนังเย
กาปิเยปุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสงเตชนะปฏิตุนามหันตัง
วิสตาคาหิตังเทวมนุสสานัง
ยังนามาสันติโคตมังวิชาจรณสัมปันนังมหันตัง
วิสตาคตังวิชาจรณสัม
ปันนัง
นี่พี่น้องเข้ามาครับภายในวัดก็จะมี ไอ้ สององค์นาคราชอยู่ข้างในครับผม ที่สร้างกันใหม่ มาใหม่ครับผม นี่เขามาจากประตูโค้งพี่น้อง เขามาจากประตูโค้งก็จะมีสององค์นี่ครับอยู่ข้างในประดิษฐานอยู่ข้างในครับผม จะมีองค์พระประธานเขา อยู่ ข้างในไว้ ไป สักการะให้พี่น้องไว้สักการะครับ สวยงามเลยครับผมพญานาคก็สวย นี่พี่น้อง สวยงาม สวยงามเลยครับผม มาไหว้สักการะได้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอพรขอหยัง มาเด้อ พี่น้อง ภายในวัดบ้านน้ำยืนเด้อพี่น้องเด้อ วัดบ้านน้ำยืน เนี่ยน้องมุกน้องไม้ครับถ่ายรูปให้แม่เพิ่น มาถ่ายรูปครับเพื่อนนี่ มื้อนี้ก็เป็นพิธีบวงสรวงพี่น้องเอ้ย สวยงามเลย น้องไม้ก็มา ถ่ายบ่ลูก ฮะถ่ายแล้ว
นิ่งถ่ายมันหมุนมันขำ
มันมือมันขับ
มันขำ ยามเสาร์นี่ยังว่าไข่อยู่
หุ้ยไกลขึ้นไปเพิ่น
ไข่อยู่
ซื้อจักซื้ออย่างนี้นะพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างใน อยู่สลักซื้อไว้ นางสาว มาลัยวันใจกระจ่างว่าซั่น ใจกระจ่างซื้อนี่ว่าประตูโค้งว่าพี่น้องเอ้ย บ่แน่ใจคือกันครับ เพิ่นสิเมื่อแล้ว สองสามแม่ลูกเพิ่นสิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย สิเมื่อแล้ว นะครับ ยามคืนประดับประดา สวยงามเลยทั้งสองฝั่งเลยพี่น้อง ทั้งสองฝั่ง สวยงาม อ่ะเมื่อแล้วเฮาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่บ๊ายบายไม่ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนำเด้อ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ